มาแล้ว มาแล้ว เมนูวันนี้นะ เมนูทำครั้งแรก เมนูนี้ <laughs> บ่เกยเยียะตี้ไหนมาก่อน ไปผ่อคลิปในยูทูบแล้วหันเปิ้นเยียะ ก็ลองมาลองทำผ่อ นี่เฮาก็เอามะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะ มาเกิ่งกิโล มาหั่นแจ้น้ำเกลือล้างหื้อสะอาด ใส่ในหม้อ เติมน้ำไป 2 ลิตร ใส่น้ำตาลไปเกิ่งกิโล จากนั้นนำไปต้มหื้อเดือด จ๋นน้ำมันเปลี่ยนสีเลยนะเจ้า เสร็จแล้วทิ้งไว้หื้อมันเย็น เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่ยีสต์ 1 จ๊อน เฮาก็เทผสมลงในโถตี้เฮาฆ่าเจื้อแล้วนะเจ้า โถเนี่ย เฮาจะหมักไว้ 5 ถึง 7 วัน บ่ต้องปิดแน่นเลยเจ้า พอครบก๋ำหนดเฮาก็นำมากรองเอาแต่น้ำ ต้มฆ่าเจื้อยีสต์หื้อต๋ายหื้อก่อน จากนั้นเฮาจะได้เครื่องดื่มอร่อยเจ้า